สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องมาดูเกมมิ่งกันและอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรากลับมาเบียวกันต่อนะครับใน quest ช่วยคุณน้าทำภารกิจนะครับ เป็น quest ค่ะ วันที่สองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ตีตัวอะไรกันนะครับ เป็นบอสตัวไหนกันนะ ถ้าเป็นตัวเด็กต้องได้เปิด map นะครับทุกคน ถึงจะเรียกว่าตัวเด็กนะครับ บอสตัวอะไรวะ เมื่อวานเป็นผีตานี วันนี้เป็นบอสอะไรวะ อะไรอะผึ้งเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดวงดีดวงดีดวงดี เข้าไปต่อยเข้าไปตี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  โอเคผ่าน quest ยื้อขอบคุณครับ ขอบคุณครับส่งติ๊กเกอร์ก่อนขอบคุณครับ นี่ผ่าน quest ชิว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 ๆขอบคุณครับอีกสักรอบ เฮ้ย นี่แหละ นี่แหละนะทุกคน ใครที่ไม่มี damage ก็พึ่งคนอื่นนะครับ มันเป็นเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับ เอาไปแลกของกัน ได้เลยวะโอเค กล่องหนึ่งกล่อง อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ quest ช่วยคุณอาทำ quest วันที่สอง ล่าบอสเป็นตีตัวผึ้งนะครับ ดวงดีมากๆเลยอ่ะ มีคนตีไปรอแล้ว ถ้าตัวนี้ผมตีเองผมว่าผมตายแน่ๆเลยอ่ะ ยังไงก็ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดติดตามช่องมาดูเกมมิ่งไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ยื้อยิ้มหวาน ยื้อยื้อสองรอบเลยนะ ยื้อ